สวัสดีพี่น้องนะครับผมมาพ้อกันนี่คือเก่าในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานนะครับมื้อนี้พาพี่น้องกินแบบบ้านๆนะครับผมนั่นก็คือซุปหน่อไม้นะครับซุปหน่อไม้แซ่บๆนะครับพี่น้องเบิ่งเอาโลดนะครับ ผักแก้มของเฮาก็มีแค่เท่าที่เห็นนะครับพี่น้องเนาะ มีดอกแคนะครับดอกแคม่วงหรือดอกแคแดงนะครับ แล้วก็มีผักกะหล่ำมีมะระขี้นกเล็กนะครับพี่น้องมะระขี้นกเล็กก็คำละหน่วยคำละหน่วยเลยเป็นตาแซ่บคือหยังนี่นะครับเก็บมา แล้วก็มีบักแตงครับผมมาแซ่บๆนำกันพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ลมเย็นดีดีครับยามมื้อเช้าซั่นเด้พี่น้อง เป็นหยังผมจั่งบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งนะครับเพราะว่าเฮ็ดหลายคลิปแล้วนะครับพี่น้องเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวคันบ่ลืมสิแปะลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับเด้อว่าวิธีการเฮ็ดนะครับได้ถ่ายดูอยู่นะครับเทิงยายเทิงแม่เฮ็ดไว้อันนี้ใส่ในงาพร้อมครับหอมขั่วในงา สุดยอด แซ่บ พี่น้องถามว่าดอกแค ป่ากับดอกแคอันนี้กินสดได้อยู่บ่ว่าซั่นว่า ปกติเพิ่นสิกินแต่แบบว่า ลวกเนาะครับเนาะเนี่ยกินกับตำบักหุ่งเด้อพี่น้องเด้อลองเบิ่งนะครับ แซ่บคักขนาดกินกับตำบักหุ่งเนี่ย กินสดได้นะครับบ้านผมก็กินแต่จั่งซี้แหละครับ แต่ถ้ายามอยากลวกก็ลวก เป็นหยังจั่งว่าดอกแคม่วงติ ลวกออกมาแล้วมันเป็นสีม่วงแหม โอ้ลมครับ ซดน้ำยานางได้เลยครับเนี่ย คำใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง แซ่บ แซ่บครับ บ่มีแต่ดอกแคปลา อันนี้กินดิบ รสชาตินะครับ ออกขมนิดนึง แล้วพี่น้องออกขมนิดนึงครับ แต่ขนาดลวกมันก็ยังมีรสชาติขมๆนิดๆคือกันนั่นแหละ ออกขมนิดๆนะครับหวานเป็นลมขมเป็นยาพี่น้อง กวนแต่กันได้อนี่พี่น้อง มาตัวใดมันหยอกกันเนาะ มาข้าวเหนียวแพนด้ามามาอย่าไปโยงมา มากัดกัน ซุมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาอยากกินหยังนี่ พิมพ์ลงไป ใน YouTube หรือว่าใน Google มีเลยครับ วิธีการเฮ็ด สะดวกสบายพี่น้องเอ้ย ซุมื้อนี้ครับ ซุปหน่อไม้ บอกวิธีขั้นตอน ทุกอย่าง แต่ว่ามันก็บ่ได้เฮ็ดยากหรอกครับ ต้มหน่อไม้ใส่ใบยะนาง ยอง เท่านั้นล่ะ จี่บักพริกครับบ่จี่ก็คั่ว แล้วก็ปรุงนะครับ น้ำยะนางต้ม ใส่ปลาแดกนำเด้ครับ ตอนต้มใส่หน่อไม้ เครื่องปรุงนี่ แทบ สิบ่ได้ใส่หยัง ผงชูรส น้ำปลานิดหน่อยเท่านั้นจบครับ คล้ายๆกับป่นเลยเฮ็ดง่ายๆบ่ได้ยาก ซุปหน่อไม้ นัวแซ่บ ขอไปครับ ปิดกล้องเขา ต้องจัดเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงกักโต ช่วงกักโตเนี่ย หลายๆผู้หลายคนนี่ได้เฮ็ดแนวกินกินเองเด้ครับ จากที่เคยเฮ็ด จากที่เฮ็ดบ่เป็นนี่ก็สิเฮ็ดเป็นได้บาดนี้ <laughs> ช่วงนี้ แซ่บ ว่าสิกินให้มันเบิดซั่นเด้ครับเนี่ย สิเบิดบ่พี่น้อง บ่เบิดก็บ่ฝืนนะครับ จะไม่ฝืนตัวเอง นอกจากขนมจีน แต่ขนมจีนนี่บ่เคยว่าบ่เบิด เพราะว่าแซ่บ แซ่บซุแนว แต่ว่าแซ่บกว่าหมู่ขนมจีนตำบักหุ่ง แนวมักก็สิแซ่บกว่าหมู่จักหน่อย ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กันนะครับพี่น้อง โอ้ ลมแฮงครับพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้แหน่ก็แล้วกันนะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยพี่น้องไว้ ณ ที่นี้นะครับเนาะ สิ่งใดเฮ็ดบ่ได้ดังใจก็ต้องขออภัยนะครับพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นกำลังใจให้หลายๆคนนะครับ สู้กับโรคนะครับ โรคระบาด ณ ตอนนี้นะครับพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ได้ เฮาก็ โอ้ ขออภัยครับ เฮาก็พยายามดูแลเอาใจใส่เจ้าของแหน่ก็แล้วกันนะครับเนาะ อ่ะ ฝากไว้แค่นี้ครับ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ